สวัสดีทุกคนวันนี้พ่อค้าพามาทำแหนมนะ แหนมหมูอร่อยๆครับผม ก่อนที่จะไปส่งลูกค้าครับตามออเดอร์ก็ไปเติมน้ำมันก่อนเลย น้ำมันหมดเกลี้ยงถังเลยครับ ได้มาแล้วหนึ่งขวด เขียวเขียวเลยเนี่ย จะลำบากหน่อยนะถือกล้องคนเดียว เทน้ำมันลงไปครับโจ๊ก แล้วก็มาแพ็คต่อครับ แพ็คได้ประมาณนี้ครับพ่อค้ามือใหม่กับเครื่องซีล เครื่องน้อยๆครับผม ก็จะได้ประมาณนี้แพ็คเสร็จแล้วก็จะไปส่งลูกค้าครับ ลูกค้าสั่งส่ง ปอนอครับผม ส่งปอนอนี่ปอนอก็มีนะครับ แต่ออกค่าส่งเองนะ ส่งเสร็จแล้วก็กลับบ้านครับ กลับบ้านไปแพ็คแล้วก็ รอส่งลูกค้าตามออเดอร์นะนี่ออเดอร์สั่งหลายเลย สนใจก็สั่งได้ครับ ขอบคุณที่รับชมกดติดตามกดหัวใจด้วยนะ ขอบคุณครับ